Signature Dish ของที่นี่คือ
ก็คือส้มตำนี่แหละเพราะว่าร้านส้มตำคุณกัญจน์
ส้มตำ เขาเป็นแชมป์ส้มตำแห่งประเทศไทย อาหารที่ได้มิชลินไกด์มีอะไรบ้าง อันนี้
ยำกุ้งฟูครับ
ยำกุ้งฟู
ไก่ย่างหนังกรอบครับ
ไก่ย่างหนังกรอบ แล้วก็
และคอหมูย่างครับ
คอหมูย่าง และที่พีคไปกว่านั้นฮะ นี่ฮะข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยได้ Guinness World of Record นะฮะ
ไก่ย่างหนังกรอบค่ะ
ไก่ย่างหนังกรอบ
เป็นหนังเขาอะกรอบแต่ไม่แห้ง มันยังกรอบและชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ
เออ ใช่ ใช่ มันนุ่มอ่ะ มันนุ่มแล้วมันก็กรอบนะ หนังยังคงความกรอบอยู่ ตอนนี้เนี่ยนะฮะเรากำลังเดินทางไปร้านร้านหนึ่งไฮโซมากก็คือว่าเราไปจอดรถอีกที่หนึ่งแล้วก็กำลังจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าร้านนี้เนี่ยข้างหน้าร้านจริงๆแล้วเขาไม่มีที่จอดรถนะฮะถึงแล้วนะคะ และร้านนี้พิเศษยังไงรู้ป่ะคุณ ข้อแรกหนึ่งเขาเป็นแชมป์ส้มตำแห่งประเทศไทย ปี 1999 นะฮะ มีไม่เยอะนะ บอกไว้ก่อนสองนี่ อาหารก็ได้มิชลินไกด์ ยำกุ้งฟู ไก่ย่างหนังกรอบ คอหมูย่างอบน้ำผึ้งอันที่3นะฮะ อันนี้เนี่ยเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว เขาได้ Guinness World of Record ในข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลกข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยที่สุดในโลก เจ๋งไหมที่นี่คือส้มตำคุณกัญจน์ เดี๋ยวไปเจอคุณกัญจน์ แล้วก็คุณเอ๊ะ ตรงกลางก่อนเลยนะฮะ แบ่งปีก สวัสดีครับพี่กันครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เจ้าของร้านส้มตำคุณกัญจน์นะฮะ
ครับผม
ส้มตำคุณกัญจน์อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ถนนสุขุมวิท 101/1 นะครับ
101/1
วชิรธรรมสาธิต 23 ครับผม
นั่นแหละฮะจริงๆแล้วกับพี่กันเนี่ยเราเจอกันหลายครั้งมากแล้วนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเป็นวันแรก ๆ เลยที่มาที่ร้าน Signature Dish ของที่นี่คือ
ก็คือส้มตำนี่แหละเพราะว่าร้านส้มตำคุณกัญจน์
ส้มตำ
แต่จริงๆมีอร่อยหลายอย่างแล้วก็มีคนชอบชื่นชอบอาหารที่นี่หลายอย่างนะครับ
มี หลายอย่าง
เพราะว่าอย่างเช่นเนี่ยก็มีมิชลิน
อ๋อ
ไกด์มาแนะนำนะครับ
นี่คุณผู้ชมอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ไงที่นี่เนี่ยส้มตำนี่เรียกได้ว่าได้
เป็น
เป็นได้ถ้วยได้
โล่พระราชทานครับผมนี่ครับ
แชมป์
แชมป์ส้มตำแห่งประเทศไทย
แชมป์พระราชทานตรงนู้นนะฮะ
เมื่อปี 2542 นะครับ
2542
ยังอ้อๆอยู่
อ๋อ แล้วก็ยังมีเรียกได้ว่าอาหารที่ได้มิชลินไกด์มิชลินไกด์นี่ได้ปีไหนฮะ ปีที่แล้ว2000
2019 และ 2020
อ๋อ 2019 2020ติดกันเลย
ครับได้ ติดกันเลยครับ
นะฮะอาหารที่ได้มิชลินไกด์มีอะไรบ้างนะครับ มาดูนะฮะ อันนี้
ยำกุ้งฟูครับ
ยำกุ้งฟู
ไก่ย่างหนังกรอบครับ
ไก่ย่างหนังกรอบ แล้วก็
และคอหมูย่างครับ
คอหมูย่าง
ครับ
และที่พีคไปกว่านั้นฮะ อย่างที่บอกนี่ฮะข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยได้ Guinness World of Record นะฮะ อันนี้ได้มาได้ยังไงพี่
คืออย่างนี้ครับคือ ประเทศไทยเนี่ย จะทำโปรเจกต์ข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ใช่
เพื่อดึงนักท่องเที่ยว
ชาวจีนโดยเฉพาะชาวจีนใช่
ชาวจีน โดยเฉพาะชาวจีนครับให้มากลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยก็เลยมีการทำอะไรที่จะทำให้มันที่สุด
ปีนั้น อืม
ให้มันได้ประโยชน์2อย่างก็คือทำข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
อ่า อ่า โอ้
แล้วก็ได้ดึงนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเลี้ยงชาวจีน
ทำเล็กๆทำทำไมใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับน้ำหนัก 4,500 กิโล
4,500 กิโล
ครับ
นะฮะ ถึงได้ Guinness World of Record นะตอนนั้น
ครับแล้วเราเป็น Head Organize สูตรที่ร้านนี่แหละในการทำครั้งนั้น
วันนี้เนี่ย คุณเคยชิมส้มตำได้โล่ป่ะ แล้วอยากรู้ว่าส้มตำได้โล่หรือว่าส้มตำที่ได้ถ้วยเนี่ยนะฮะเขาทำกันยังไง นู่นเตรียมไว้ให้แล้วไปดูฮะตรงนี้
โอเคจ้ะ
พี่การ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ
ของพี่กันเนี่ยที่ชนะเลิศมานี่คือส้มตำอะไร
ส้มตำไทยครับ
ส้มตำไทย
ครับ
นะฮะอ่ะเริ่มเลยพี่การเริ่มเลยใส่อะไรบ้าง
ครับ ส้มตำไทยเนี่ยก็ใช้ก็มีพริกนะครับ
ใช้พริ กอะไรอ่ะ
อันนี้พริกจินดานะครับผม
จินดานะฮะ
เม็ดเล็กๆหลีนิดนึง
มัน จะไม่เผ็ดมาก
3-4 เม็ดครับผมกระเทียมก็ใส่สัก 2-3 กลีบนะครับ
สองสามกลีบนะครับ
ครับผม อันนี้ก็มีถั่ว
ฝักยาว
ฝักยาวตัดนะครับใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อให้เป็นสีออกมาเป็นสีเขียวบ้างอะไรเงี้ยครับครับผม
กำลังดี ฮะ มา เรียกว่าตำไม่ต้องละเอียดมากนะฮะตำหยาบๆลงไปนะฮะ
ครับ ครับครับก็ใส่น้ำมะนาวครับผม
ใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับนะฮะ
ครับ ครับผม
น้ำปลา1ช้อนน้ำตาลนะครับเขาเรียกว่าน้ำตาลอัมพวา
ครับ น้ำตาลมะพร้าวอัมพวาครับผม
ใช่ นะครับแล้วก็แบบทำให้น้ำลายสอมากตอนนี้อันนี้ก็ใส่กุ้งแห้งไป
ใส่กุ้งแห้งครับผม
ก็อันนี้แล้วแต่ตามชอบนะฮะถั่วสักครึ่งช้อนนะครับ
ถั่ว ครับผม
ถั่วนี่ก็ตำคือเขาเรียกว่าตำให้ละเอียดไม่ต้องตำเละ มะนาวมานะฮะมะนาวต้องมา
ครับ มะนาวแล้วผมสำหรับผมจะฝานเปลือกลงไปนิดนึง
ฮะ โอ้ฝานเปลือกลงไปเลยเหรอ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็กะเอานะฮะมะเขือเทศฝานลงไป
ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นน้ำเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปก็
โอ้ยตายละ เป็นน้ำ ใส่มะละกอ
ใส่เส้นครับ เส้นมะละกอ
นะฮะเส้นมะละกอมา
ก็ประมาณจานหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ
กำหนึ่ง
ครับประมาณนี้ครับ
โรย
ลงไปครับ ตำเบาๆครับ
โอ้ยตายแล้ว
เราจะชิมน้ำครับ ออก3รสนะครับเปรี้ยวหวานเค็มครับ
สามรสนะฮะ สุดยอดมือแม่นมากอ่ะมือวางมากไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเพราะว่าถ้าตามธรรมชาติของส้มตำไทยจะต้องหวานนำเปรี้ยวตาม
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เค็มตัดท้ายนี่คือส้มตำไทยที่เรียกได้ว่าโล่พระราชทานเลยทีเดียวเนาะสมเด็จพระเทพ
เขาก็จะสามรสกลมกล่อมรวมกันอยู่ในนั้น
ใช่ อ่ะชิมเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราตักใส่จานแล้วเดี๋ยวจะไปนั่งคุยกันนะครับว่าแต่ละจานมีที่มาที่ไปยังไงนะครับสักครู่ ตำส้มตำกันเสร็จแล้วนะฮะได้เวลาที่ชิมกันละวันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่พี่กันแล้วนะสุดท้ายเนี่ยมีพี่เอ๊ด้วยสวัสดีครับพี่เอ๊โอ้
สวัสดีค่ะคุณกอล์ฟค่ะสวัสดีค่ะ
บอกงี้พี่เอ๊เนี่ยคือคู่ขวัญของพี่กันเลยนะจริงๆแล้วจะต้องแบบว่าประกบกันไปทุกที่ อ่ะเริ่มชิมกันเลยดีกว่า
ชิมกันเลยนะคะ
มา ขอเริ่มจากส้มตำนะเมื่อกี้นี้ชิมน้ำไปนิดเดียวเองอันนี้ ส้มตำจะชิมแล้วนะ โอเคนะ บอกแล้วมันอยู่ที่รสชาติล้วนๆน่ะพี่เอ๊บอกว่ามันอยู่ที่รสชาติล้วนๆเพราะว่า ใช้ของดีรสชาติดี มีรสชาติแบบครบ3รสของส้มตำไทยเมื่อกี้พี่การ แอบกระซิบมาบอกว่าจริงๆแล้วส้มตำไทยต้องมีเปรี้ยวนำนิดนึง
เปรี้ยวนำนิดหนึ่ง กับเปรี้ยวหวานเค็ม
อืม
ครับตามมา
อืม
สามรสก็จะกลมกล่อมพร้อมๆกัน
อืมอืม
เปรี้ยวหวานเค็มมีมันด้วยนะตรงนี้มันจากน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยฮะเขาจะหวานมนครับคุณสมบัติของน้ำตาลมะพร้าวเขาจะหวานมนครับ
อืม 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 อร่อยมากมาต่อกันเลยอันนี้ก็คือ สองอย่างนี้ได้
3อย่างค่ะ 3อย่างนี้นะคะเป็นเมนูที่เราภูมิใจ
สามอย่าง อืม อืม
ได้มิชลินไกด์มาแนะนำในหมวดของมิชลินเพลทค่ะ
อืม อืม
อันนี้เรียกคอหมูย่างอบน้ำผึ้งนะคะ
ครับ
ความดีของเขาก็คือเขาจะนุ่มมาก
อืม
หอมสมุนไพรนะคะ
อืม
แล้วก็มีความฉ่ำหวานของน้ำผึ้งเคลือบอยู่นะคะ
อืมเดี๋ยวชิมเลยอือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญเราเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้มแจ่วสูตรลับของที่ร้าน
อืมนะ
ใครๆมาก็ชอบนี่เลยค่ะ
ขออนุญาตชิมเลยนะอือฮึคอหมูย่าง
อบน้ำผึ้งค่ะ
อบน้ำผึ้งแล้วก็น้ำจิ้มสมุนไพร
ค่ะ
นะฮะ อันนี้นะ อืม
ตัวนี้ขายดีมากเลยนะคุณก๊อฟใครมาก็จะต้องสั่ง
อืม
บางคนมา3คนสั่ง3จาน
อืม
เพราะเขาชอบมาก เขาบอกว่าคอหมูร้านเรามันน้อยมาก
อืมใช่
แล้วก็นุ่มละลาย
อืม
<chuckles>
มันละลายอ่ะคือทุกอย่างมันพอมันเข้าไปอยู่ในปากแล้วนะมันละลายมันนุ่มมันแบบ
<chuckles>
ฟินน่ะ อือหือ
ที่สุดแล้วอ่ะ
อืม
เนาะ
เมนูที่ 3 แนะนำอันนี้ไก่ย่างหนังกรอบค่ะ
ไก่ย่างหนังกรอบ
เป็นสูตรที่พัฒนามาจากไก่ย่างสมุนไพร
หนังกรอบ
แต่ความกรอบของเขามันยอดเยี่ยมตรงที่หนังเขาอะกรอบแต่ไม่แห้ง มันยังกรอบและชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ
เออ ใช่ ใช่เออเนี่ยกรอบแล้วชุ่มฉ่ำนะ
แล้วเราก็เสิร์ฟด้วยหอมเจียว ซึ่งร้านเราเจียวเอง
อืม นี่บอกเลยนี่ มันหนังมันกรอบมาก อืม มันนุ่มอ่ะมันนุ่มแล้วมันก็กรอบนะหนังยังคงความกรอบอยู่ น้ำจิ้ม เมื่อกี้ไม่ได้ทานกับน้ำจิ้มเดี๋ยวขอชิมกับน้ำจิ้ม
อันนี้น้ำจิ้มจะออกแนวแซ่บ
อืม อืม อืมผู้ใหญ่นะกินกับน้ำจิ้ม
ใช่ไหมคะ
เข้ากัน
มันดึงรสขึ้นมาได้อีก
มันจะดึงรสขึ้นมา
ค่ะ เมนูที่ 3 ค่ะที่มิชลินมาแนะนำก็คือ
อืม
ยำกุ้งฟู
ยำกุ้งฟู
ค่ะ ที่อื่นอาจจะไปเราจะคุ้นชินกับยำปลาดุกฟู
อือหือ
เนาะแต่ที่ร้านเนี่ยยำปลาดุกฟูก็มีขายแต่เรามีสูตรยำกุ้งฟูมาแนะนำลูกของเราเนี่ยจะเป็นกุ้งตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะก็คือใช้กุ้งกล้ามกรามมาทำนะคะ
อืม อือหือ อืม
ทอดมาอย่างดีไม่อมน้ำมันนะคะแล้วก็เสิร์ฟกับน้ำยำมะม่วงสามรส
ไม่อมน้ำมันนะฮะ อ
พอืทานคู่กันเนี่ยมันเหมือนมันวางช้อนไม่ได้อะมันกลมกล่อมมันรสชาติ
ม อืมมัน เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าจริงหรือเปล่า
ใช่ต้องลองต้องลอง
นี่นะฮะเมื่อกี้พี่กันแหมกรุณาทำให้
นี่
หนึ่งคำนะ
เป็นไงคะรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมเหมือนที่เอบอกเนาะ
อืม อืมใช่น้ำกรอบแบบ ถ้าคุณผู้ชายมาดื่มกับน้ำชาเขียวกำลังดีกำลังดี
ชาเขียว <laughs>
ดื่มมาชาเขียวอะไรประมาณนี้เนี่ยดีมาก
เพลินเลย
และก็สุดท้ายนะฮะอันนี้เนี่ยถ้าคุณมาแล้วนะคุณไม่ควรพลาดด้วยประการอะไรทั้งปวงที่นี่มีข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
ค่ะ
ที่อร่อยที่สุดในโลก
ที่
เราใช้คำอย่าง
แล้วก็กับ วิธีการชิมยังไงพี่
น่ะ
ต้องถามเพราะ
เรามี
ตักข้าวก่อน
ผมจำได้คราวที่แล้วที่มาพี่สอน
เทคนิค
ครับ
ต้อง
อย่าข้าว
มาจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะฮะ
ผมจะไม่ตักลงไปอย่างนี้มันข้าวมันหักเม็ดข้าวมันหักครับผม
นั่นไง ผมมาพลาดซะละ
ครับ <laughs> ครับผม
มา วางมาครับ
แล้วก็ น้ำกะทินี้
ตักเป็นคำๆนะ
น้ำกะทิไม่ได้ใช้แป้งนะครับ
ฮะ
เป็นหัวกะทิล้วนๆเลยครับ
หัวกะทิล้วนๆ
ยืนเคี่ยวกันไป
ครับ
นะครับผมแล้วอันนี้โรยไหม
ครับ
โรยถั่ว
อันนี้โรยนิดนึง
โรยนิด
ค่ะ
ครับผม
นึง โรยนิดนึงนะครับอันนี้นะ
<laughs>
5 4 3 2พอทุกอย่างมันรวมกันแล้วอ่ะ
มัน perfect
มันแบบมัน perfect มากอ่ะ
<laughs>
โดยเฉพาะกะทิของที่นี่นะภาษาของผมนะข้นคลักโหมันอร่อยมาก สุดท้ายก่อนที่จะจากกันไป ตามธรรมเนียมของ Signature Dish จะต้องบอกราคาของอาหาร
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้ว
ส้มตำเท่าไหร่พี่การ
เขาจะตกใจไหมคะ
ตกใจนี่อะไร
<laughs> ถูกไปหรือเปล่า
อ๋อหอพี่การบอกมาอันนี้เท่าไหร่
ส้มตำไทย
ส้มตำไทย
ส้มตำไทย55 บาทเท่านั้นค่ะ
คุณพระคุณเจ้า55
55 บาท
บาท
คุณภาพเกินราคาค่ะ เพราะเราอยากให้ทุกคน
เดี๋ยวนะ
ได้ทานอาหารดีๆ
ร้านที่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะร้านข้างทางนะตอนนี้60แล้วนะจ๊ะพี่
<laughs>
แต่เราเชื่อว่ามันเป็นเมนูสร้างชาติเนาะ
อ๋อ
ทุกคนอยากทุกคนทานได้
อ๋อ
ก็เลยยืนพื้นราคาที่เป็นแค่นี้พอ
อืม
โอ้ตาย
ราคามาตรฐาน
ครับ
ต่อไปเลยอันนี้
ไก่ย่างหนังกรอบ2ชิ้นแบบนี้นะคะจานนี้
ฮะ
90 บาท
90 บาท
ครับ
90 บาทนะคุณ
ค่ะ เราขออนุญาตเราใช้ไก่ดีมากนะคะไก่ตลาดเราไม่ใช้
เออ ใช่ แล้ว
ไก่เบทาโก
ใช่แล้วชิมแล้วนะเนื้อแบบเนื้อนุ่มมากอ่ะ
ครับ
ค่ะ
หนังกรอบกริบนะอันนี้คอหมูย่าง
คอหมูย่างอบน้ำผึ้ง
ครับ120 บาท
120 บาท แล้วเราก็ใช้ยืนพื้นหมูเบทาโกเช่นกัน
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค
ครับ
ครับ
นะคะ
<coughs> จานนี้
ยำกุ้งฟู
ใช่จานละ
ใช้กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ160 บาท
160นะฮะใช้กุ้งแม่น้ำนะใช้กุ้งแม่น้ำนะ160ถ้าเป็นร้านทั่วๆไปนะกุ้งแม่น้ำเนี่ยโลนึงนะ
ใช่ค่ะ
เกือบพันนะมี400-500นะอันนี้
ค่ะ
ทำเป็นเล่นไปอันนี้
ตัวนี้นะคะเนื่องจากว่า
ข้าวเหนียวมะม่วง
ก็เรียกว่าชุดกลางใช่ไหม
เราขายได้ทั้ง ชุดกลางเราขายทั้งปีนะคะมีให้ลูกค้าทั้งปีเลยนอกฤดูในฤดู
ชุดกลาง นะฮะ ใช่ก็เป็นชุดแบบนี้แหละมะม่วง2ชิ้น
130 บาท
130 บาท
ใช่
ตอนนี้มะม่วงแพงมากนะครับเพราะว่าตอนนี้มะม่วง
แพงมาก
มันนอกฤดูใช่130
นอกฤดูครับ
แต่เราคัดมาเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ตลอดทั้งปี
บาท ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะน่าจะประมาณอยู่ที่พันหน่อย
ไม่ถึงมั้ง
ยังไม่
ๆไม่
คะ
ถึงพัน
ถึงนะ
555
555ให้ข้าวเหนียวอีก15 บาท
555 560 570 บาททั้งหมด570 บาท
570 บาท
ครับ
570มากัน3คนอันนี้เนี่ยสำหรับกิน3คนนะอิ่มพอดีหรือ4คนด้วยหารกันแล้วคนละ ไม่ถึงว่าให้ไม่ถึง200มั้งเนี่ย
จ้า
ร้อยกว่าร้อยนิดๆครับ
ร้อยนิดๆอุ้ยตายมากันเถอะครับยังไงก็แวะกันมานะฮะโอ้โห
ค่ะ
ส้มตำร้านหรูทุกอย่างแบบใช้เครื่องปรุงที่ดีแล้วก็สดใหม่ขนาดนี้เนี่ยมาชิมกัน
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ฝากไว้ก่อนกลับนะคะอันนี้เป็นตัวที่เราก็เองก็ภูมิใจเพราะว่าอันนี้สูตรของพี่กันเลย
ครับอ๋ออีกอย่างหนึ่ง
เราทำเองครับ
ฮะ
ใช่ พาสเจอไรซ์อย่างดีนะคะคือ
อย่าง
สะอาดปลอดภัย
มาร้านส้มตำส่วนใหญ่ลูกค้าที่ชื่นชอบปลาร้าตำปู
ตัดไป
อ่า
ปลาร้าอ่อมไก่ซุปหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามหาเราใช้ชื่อว่าน้ำปลาร้าหอมเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเหมือนทางภาคอีสาน
เออ ก็ อ๋อ อืม อืม
ไม่โหน่งไม่เหม็นแต่เป็นออกแนวหอมหอม
อืมอืม ขวดเท่าไหร่ครับพี่กัน
35 3 ขวด
15
3 ขวด
ร้อยใช่ครับ <laughs>
อ๋อ 35 3ขวด100 ก็คือราคาทั่วไปต้อง
ครับ ครับ
ทั่วไป
บอกราคาทั่วไปแต่คุณภาพ
เกินค่ะ
เกินราคานะ
ใช่ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่านี่คือปลาร้ารสชาติที่แท้จริง
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
ดั้งเดิม โบราณโบราณเขากินมาคือรสชาติแบบนี้ครับ
นะฮะคุยกันมาแบบตั้งแต่สว่างยันมืดแล้วตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่การพี่ไอ้มาก
สนุกสนาน ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณก๊อฟค่ะ
วันนี้ที่มาแนะนำโอ้โหแบบเรียกได้ว่าอาหารระดับโลกนะระดับ world class ซะงั้นเลยนะฮะแต่ราคาที่แบบว่าย่อมเยามากๆเลยขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับไปก่อนครับวันนี้
ครับ
ไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรัก ล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวก้า รักต้องล้างค่ะ